ให้ โอ๊ยลิ้นติดปาก โอเคเยี่ยม มากับสวนดอกไม้นะคะทุกคน หวานสุดในชีวิตแหละฉันเนี่ยใครที่เป็นแฟนคลับจอจอต้องตามให้ทันนะคะเพราะว่าเปลี่ยนไปเรื่อย <laughs> ตอนนี้อ่านเมนเห็นแต่ลายดอก <laughs> ก็จริงค่ะเพราะว่าช่วงนี้เราต้องสดใสนิดนึงนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาพูดอะไรกันนะคะคือคือรู้ตัวอีกทีมันคือจะสิ้นเดือนแล้วอะเราแบบช็อกมากเวลามันช่างผ่านไปเร็วอยู่บ้านแล้วแซ่บขึ้นคือรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่แบบว่าเวลาจะแต่งตัวถ่ายรูปใช่ไหมก็จะเป็นอีกคนนึงแต่ว่าเวลาไปข้างนอกอะก็จะอีกแบบนึงแบบบางชุดที่แต่งถ่ายรูปอะคือไม่เคยแต่งไปข้างนอกเลย <laughs> แบบปกติเวลาไปข้างนอกก็ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนไปเลยอะไรก็ได้ที่มันสบายหรือไม่ก็จะแบบกางเกงขาสั้นแล้วก็เสื้อคลุมกางเกงกางเกงรวมๆเพราะว่าเป็นคนกินจุกจิกกินตลอดเวลาแล้วรู้สึกว่าไม่อยากใส่กางเกงรัดวันนี้ได้ดูไลฟ์จีจี้ว่ะเฮ้ย ทำไมคะปกติไม่มาดูหรอได้ยินเสียงจอจอแจ้งเตือนแล้วคือไม่มาดูหรอจิตใจคุณทำด้วยอะไรครับเนี่ยฮะฮึฮึฮะฮึฮึแอปมันไม่แจ้งเตือน ปิดเสียงหรือเปล่า ไม่ได้เลยทุกคนอย่าเป็นคนโกหกสาบานต่อหน้าไฟใครนอกใจทำไม ต้อง นอกใจ คะเราต้องรักเดียวใจเดียวนะคะอย่างที่พี่เชอร์บอกไว้อีกอย่างหนึ่งนะต้องไม่หลายใจนะคะนะ เนาะ น่ารักแบบนี้ใครนอกใจก็แย่แล้ว คนพิมพ์หรือเปล่า ไม่ได้ง่วงนะทุกคนจริงๆช่วงนี้ได้ลงครัวบ้างไหมช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้าครัวเพราะว่าเข้าไม่ได้เข้าแล้วแบบจะจุกจิกอ่ะเป็นคนทำแบบชอบแบบทำก็ทำเยอะเผื่อคนทั้งหมู่บ้านอะไรประมาณนี้แล้วเราก็จะกินเยอะด้วยแต่ว่าก็มีมีมีแฟนคลับบอกว่าอยากให้ทำคลิปแต่ว่าตอนนี้อาจจะเป็นทำได้แต่กินได้แล้วก็ได้เขาแบบ พัฒนาแล้วทุกคนจะทำสปาเกตตี้ด้วยแล้วก็คือทำอะไรก็ได้ที่มันไม่ต้องปรุงเยอะอะรู้สึกว่าเป็นคนไม่มี skill ด้านการปรุงยิ่งปรุงยิ่งเละ <laughs> จุกุจี้ก็คือ <laughs> ช่องมันปิดทิ้งไม่ยังอะคนช่องหนูปิดทิ้งไม่ยังเนี่ยยังอยู่หรือเปล่าจุกุจี้ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทำไอติมผัดทุเรียนค่ะทุกคนช่องโดนแบนไปแล้วทุกคนตอนนี้คือกลับไปทำไม่ได้แล้ว มามาจอจอสามขวบตลอดไป ไม่ได้นะมัมมี่มัมมี่ต้องให้จอจอโตได้แล้วนะจอจอแทบจะไม่ใช่ member แล้วอะจอจอแทบจะเป็นลูกของทุกคนแล้วอะแทบจะไม่ใช่ member แล้วอะจอจอแทบจะเป็น baby แล้วอะแวะแวะแล้วอะแต่ว่าทุกคนรักหนูนะ ใช่ <laughs> cover ปะจอจอโตแล้ววันก่อนใส่เสื้อหดอยู่เลย มามีอย่าตีหนู เอาเสื้อโบโบมาใส่ มันเป็นเสื้อโบโบนะ ทุกคนไม่น่ารักหรือเปล่า หรือว่าจะจอไม่น่ารักหรือเปล่า ไม่ไม่ชอบเสื้อมันรัดแขนหนูอะ มันรัดแขนหนูอะเนี่ย มันเป็นแบบเนี้ย มันเป็นเนี่ย มันเป็นยางยืดแบบเนี้ย มันรัดแขนหนู ถ้าถ้าเสื้อรัดอะ ไปเปลี่ยนเสื้อกับโบโบแล้วนะ อุ๊ยจอรู้สึกว่าฟันตัวใหญ่ขึ้น ทุกคนฟันเราใหญ่ขึ้นหรือเปล่า Oh my god ทุกคนจะบอกว่าเกือบเลือดไหลอะตรงเนี้ย เพราะว่าหน้าม้ามันยาวใช่ไหมแล้วคือว่าหงุดหงิดมากก็ไปหยิบกรรไกรไม่ใช่กรรไกรตัดผมนะกรรไกรในครัวเข้าห้องน้ำมาแล้วก็ตัดทิ้งแล้วก็ ใส่เนื้อตัวเองไปด้วยเนี่ยแล้วแบบจอก็กดอยู่อย่างเงี้ยแบบกดอยู่พักนึงแล้วก็แบบภาวนาอยู่ว่าอะไรก็ได้อะคือเจ็บเท่าไหร่ก็ยอมแต่คือเลือดอย่าไหลได้ไหมให้กันได้ไหมคือถ้าเลือดไม่ไหลก็ไม่เจ็บนะถ้าไหลปุ๊บก็คือเจ็บจริงๆที่คิ้วตรงนี้ไม่มีอะเออไม่ได้เขียนด้วยเป็นไงเพราะว่าไว้หน้ามา ความลับนางฟ้าหนึ่ง เออทุกคนขอระบายนิดหนึ่งคือด้วยความที่ทุกคนอาจจะเห็นว่าข้างหลังเราไม่ใช่ผ้าม่านแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราโดนเราโดนแย่งที่ไงเราจะมาขอความเป็นธรรมคือช่วงเนี้ยพี่จอจอสอบใช่ไหมล่ะแล้วเราก็คืออยู่คนละห้องแล้วปกติอะคือจอจอก็อยู่หอใช่ไหมล่ะแล้วตอนนี้ก็คือกลับมาอยู่บ้านแล้วจอจอก็จะอยู่ห้องตัวเองใช่ไหมเวลาพี่สอบหรือว่าใช้เน็ตแรงๆอะก็จะไปอยู่ห้องจอจอเพราะว่าไอ้เราเตอร์เครื่องอะมันอยู่ใกล้ห้องจอจอมากกว่าทีเนี้ยจอจอก็ต้องย้ายของมาแล้วคือนางสอบแบบเป็นอาทิตย์อะคือจอจอเหมือนแบบว่าต้องย้ายของที่จำเป็นมาเพื่อมาไว้ห้องนี้เพราะว่านางต้องตื่นมาสอบประมาณเจ็ดแปดโมงซึ่งมันเช้ามากแล้วแบบของทุกอย่างจอจอก็อยู่ในห้องแล้วก็คือมีห้องน้ำตรงนั้นนี้จอก็ต้องขนทุกอย่างมาหมดมาไว้ห้องนี้แล้วแบบเราก็จะไม่ชอบวางอะไรที่แบบเป็นหลักเป็นแหล่งในห้องคนอื่นอะเพราะเรารู้สึกว่ามันก็อาจจะหลงลืมอยู่ในห้องนี้ไปเลยแล้วก็จะชอบวางแบบสมมติมีโต๊ะก็คือไม่วางโต๊ะวางกับพื้นแบบเป็นกองกองหนึ่งของเราโดยที่แบบถ้าเรากลับเราก็จะขนอันนี้กลับไปเลยโดยที่เราจะไม่ลืมอะไร ห้องรกเลย <laughs> ตอนนี้ของจอจอก็เหลือแบบว่าตามงานยิบย่อยแต่ก็ถือว่าปิดแล้ว happy ending เออแต่ก็จะก็สงสารเขาอะเขาก็สอบค่อนข้างหนักคุยเขาอ่านโหดมากอะตีสามอะไรแบบเนี้ยจอก็แบบเฮ้อนอนก่อนนะ มัน ผมทรงนี้เรารู้สึกตัวเองเป็นไอ้เต้าปะ ไอ้เต้าอ้วงตอนแรกอะก่อนที่จอจอจะตัดหน้ามาจริงๆทุกคนก็แบบว่าไม่อยากให้จอจอตัดเพราะว่ารู้สึกว่าพอไม่ตัดอะเรารู้สึกว่าเป็นสาวดีอะไรเงี้ยดูแบบว่าเออเป็นทรงเป็นสาวอะไรเงี้ยแล้วพอตัดมาก็รู้สึกว่าหน้าไม่เหมือนเดิมตอนที่ตัวเองตอนไว้หน้ามาแล้วทุกคนคิดว่ายังเหมือนอยู่ไหมตัดแล้วดูเด็กลงแต่ว่าไม่เหมือนจอจอตอนสิบหก เอาสรุปเด็กไหม <laughs> ชอบตอนผมยาวมากคือหลงไม่ไหวผมสั้นไม่ได้เบ๋อมัดใจไม่ได้เบ๋อ ชอบจอจอฟันเหล็กน่ารักมุก จำไม่ได้แล้วความรู้สึกมันเป็นยังไงแต่จำได้ว่าตอนถอดเหล็กครั้งแรกอะฟินมากทุกคนแบบฟันฉันเรียบมากแล้วหมอก็คือบอกว่าห้ามเอาลิ้นแบเลียฟันซึ่งเราทำไม่ได้เราจำได้ว่าไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมใช่ป่ะตอนถอดอะคือกินเยอะมากอยากเคี้ยวไปหมดเลยอยากเคี้ยวตอนมีฟันแล้วที่ไม่มีเหล็กมีคนถามว่าแบบเบาปากไหมคือมันไม่ได้หนักทุกคนมันไม่ได้เป็นเหล็กแบบที่เรายกอะเข้าใจไหมเธอจะนอนกี่โมงอ่าเที่ยงคืนนี่ถือว่าเร็วแล้วนะถ้าหลับได้อะห้าทุ่มเที่ยงคืนถือว่านอนเร็วสำหรับจอจอแล้วอะอยากอยากนอนให้ได้แบบไม่เกินเที่ยงคืนอะแต่ก็เอ่อช่วงนี้ก็มีตีหนึ่งมาค่ะทุกคนปกตินอนกันกี่โมงอะฮะปกตินอนแปดโมงเช้าแล้วเราต้องตื่นกี่โมงนะโอ้เน็ตหายเอางี้ดีกว่าถ้าทุกคนชัดเจนกับจอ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 ชัดเจนกับทุกคนสี่ร้อยละ อุ๊ยเห็นปะถ้าทุกคนชัดเจนนะนะเราก็ชัดเจนชัดเจนกับน้องจี้คนเดียว ใช่หรือเปล่า มีหนวดปะ อะไรติดตา ไหนอะนี่หรือเปล่าไฟจอจอหรือเปล่าไฟทิพย์ก็คือเราก็จะมีความคาดเดากันไม่ถูกว่าเดี๋ยวมันจะอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวมันจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันจะอยู่ตรงนี้เพราะว่าจำไม่ได้ว่าตัวเองวาดไปตรงไหนนะก็วาดไปเรื่อยบางทีมันอาจจะอยู่ตรงกลางจมูกก็ได้เอ้ยอะไรติดใจ ไอ้เต้า บอกรักหน่อย ไม่เราจะอ้อนหน่อยไม่จะจะอยู่นิ่งๆอ่ะ <laughs> แล้วก็กวนด้วยนะคะชอบทำแบบเป็นคนแบบว่าเวลามีคนสั่งแล้วไม่ค่อยทำ <laughs> เราจะโกรธหน่อยเราจะไม่โกรธ <laughs> ห้ามน่ารักนะ ไม่น่ารักเป๋อ <laughs> เราจะหายใจหน่อย <laughs> จะตายอ่ะดิ <laughs> ทุกคนเดี๋ยวมาพูดตรงข้ามเลยปะรู้ทันไม่ต้องเราจะคิดกลับอีกตลบหนึ่งจะเจอแก้มเยอะคือก็ออกกำลังกายแล้วก็คุมกินแบบบ้างก็จะแบบว่ามีกินที่ตัวเองอยากกินด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันก็ต้องแบบมีความสุข enjoy eating ใช่ไหมทุกคนใช่แต่มันก็ไม่ลดอะหนูแก้มทุกคนว่าไง ทุกคนเนี่ยจะจะเล่นแขนด้วยนะ ดูดิ ขึ้นปะ มันขึ้นบ้างปะมันไม่ขึ้นเลยอ่ะอุตส่าห์เล่นนะแม่ ขึ้นปะ มันไม่มี ไม่มีความแข็งเลยเล่นซิกแพคด้วย เล่นแต่ว่ามันไม่ค่อยขึ้น เพราะว่าพอมันกำลังจะขึ้น เราก็กินไขมัน แล้วก็บังกันไปบังกันมา ก็ไม่ขึ้นสักที แล้วคือแขนแบบแขนเด็กอะแต่มันมีโครงนะ แต่มัน <laughs> แต่มันเหลว มันไม่ใช่กล้ามเนื้อ มันคือกล้ามเหลว <laughs> อุ๊ย ใหญ่มากหมายถึงฟันจะเจาะ ยิ้มหน่อยสิ ยิ้มไม่ได้ แก้มเยอะ อันนี้คือยังไม่ยิ้มเลยนะ จะจะเคยกินซาลาเปาแบบลูกแบบลูกปกติที่เขากินกันอะให้ทายกินได้เท่าไหร่ อ่ะโอ้โห สามสิบแปดแสนลูก คำตอบที่ถูกก็คือเจ็ดแปดลูก <laughs> แบบลูกแบบปกติเลยนะ เกินไปปะอันนี้ก็คือจริงๆไม่ใช่แก้มนะ คือเก็บไว้ แล้วมันยังไม่ย่อย ใช่ ล่าสุดก็คือฟันผุไปแล้วนะแถบนี้ โอ้ยพูดถึงซาลาเปาอยากกินซาลาเปาอะ จริงเหรอ นวดแก้มบ่อยๆทำให้ไม่บวมอะ ไม่เห็นหายเลยอะ ขอกอดหน่อย เอ๊ะจะมาทำแบบนี้กับคนซึ้งนะอ๋อ ทุกคนเป็นอะไร <laughs> ทุกคน น้องๆอย่ามาร้องไห้ใส่พี่จี้ได้ไหม น้องฮึบก่อนเลยเร็วแล้วพี่จี้จะกอด จะกอดกอดแล้ว น้องต้องหยุดร้องไห้ก่อน ไม่ต้องอ้อนค่ะ ไม่ต้องมาปิ๊งปิ๊งตาแป๋วค่ะ ฮึบเลย ฮึบ หายยัง กอดกอดไป กอดกอดกอด โอ้โอเคียงเคียงป่ะ เคียงเคียงหรือเปล่า โมโมเคียงเคียงเอเอหรือเปล่าหมั่งเขี้ยว เดี๋ยวไปแล้วนะทุกคนไม่ต้องเศร้าก็เดี๋ยวมาแหละเรื่อยๆแหละอืมขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ ใครเพิ่งมาค่ะจะไปแล้วค่ะ